ไม่ได้ ก็เดี๋ยวน่าจะลงมาให้ความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมสสพิจิตรไปไหนเออยังไม่มาเลยนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับใช่ครับต้องเสียแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งทางที่นี่เนี่ยเขาก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนแล้วแล้วก็ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ เนี่ยเขาก็รอวันพรุ่งนี้ประยุทธ์ก็จะมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่นะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ จะมาแต่ที่คุยกับเขาก็ตอนนี้เขาก็ตระเตรียมเพื่อที่จะรอ พลเอกประยุทธ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับโกแกพังหมดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างฝั่งทางนู้นบ้างเอ่อ สำหรับอาคารโดมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการรวบรวมเงินของชาวบ้านสร้างมาประมาณห้าปีแล้วก็คือชาวบ้านผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยเขาก็รวบรวมเงินกันในการที่จะสร้างเพื่อที่จะให้เป็นที่พักพิงให้เป็นที่นั่งเล่นทำกิจกรรมการซ้อมฟุตบอลการทำกิจกรรมเล่นกีฬาอะไรต่างๆของ ของทางของทางเด็กๆอะครับ แล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุขนาดนี้นะครับไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรง ความ เสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอิทธิพลของพายุฤดูร้อนพายุฤดูร้อนกับพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย ความรุนแรงจะแตกต่างกันสำหรับพายุฤดูร้อนคือมันมาเร็วมันมีแต่ลมลมกระโชกแรงฝนเนี่ยตกแป๊บเดียว